วิที่ขอแต่งงานสไตล์สายปอนรู้เศาแต่งงานกับค่อยซสาเมนไพยนี่อา้าวเหตุเป็นบอจึงให้เจา้าเขาเคยหูจัาก,กันสะบอหัวเจ้าในอนาคตหันเด้ในปัจจุบันกับบไดบอแ่งเลยบอสิีบอกเออแม่ไปขอห้แม่มาขอเลยขาดองเท่าใหร่สองพันแห้งโแพงโแสีสัน มาอยู่นํำเลยอุ้ยแบบนี้ละข่อยมากมากกัมาแตงมาเฮ้แต่ขันหมากมากอะไรบร่เอาบอ่ขันดอกเอาแต่ขันหมากบอบอ่เอารอกไว้เน่าผดหนุงเงะกั่น ไปแต่โตกับใจเลยน้องเอนมาเลยให้เอ็นได้ให้ฮับห้องว่าบึดจำเบื่อใหญ่ให้สิบอกพ่อแกแม่แกมถาเด้อจุ๊บวะโตลงตามนี้น้องจุบโอเคเฮ้ยเย้เยมีเมียละวเ้ยเยเฮ้ต่อไปบอกมูไอไว้ไววบอกเน,นี่ยได้กันได้กันเลยให้ <c oughs> <c oughs> ไปบังคนต่อไปกันเลย let's go ผู้เศร้าแต่งงานกับค่อยซาแม่บ่ท่านเหรอัวแม่บ่ให้เอาแต่ค่อยอยากเอาเจ้าแต่งงานกับค่อยซาทสั่นกระหอบเครื่องมาอยู่นู่อยเลยซาแต่งกับแตงซาแบบนี่แหละค่อยมากบอกแม่จะลดค่าดองให้นะเด้อพ่าว่าลดโ่ได้ค่อยโตสองกบข้ามบาทหนึ่งเงินสิมหาล้านแม่ลดให้แน่ เจ้าคิดดีได้คอยเฮ็ดเป็นเบิร์ทุกอย่างขึ้ใหายสองพันซะาาสิบอกแม่ไปขอเด้อมืออื่นมอยเน่ยคืมาขอฟานเจอร